สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถติดตามรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า โลกยังขาดแคลนต้นแบบที่ดี เกิดมาทั้งทีต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ชาวโลก ชาวโลกเขาต้องการทำความดี แต่ยังขาดต้นแบบ เขาไม่ทราบว่าต้นแบบที่ดีนั้นเป็นอย่างไร หากเราตั้งใจทำความดีตามแนวทางที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชี้แนะเอาไว้ ชีวประวัติของเราจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คนรุ่นหลัง เช่นเดียวกับประวัติของพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้เราได้ดำเนินรอยตาม มาร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญแรกในวันนี้นะคะวัดพระธรรมกายจัดพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ โครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชนเข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ ณ มหารัตนวิหารคต ยี่สิบหก วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี คณะเจ้าภาพผู้ปกครองและสาธุชน ได้เข้าร่วมทำบุญ ตักบาตรฉลองพระใหม่โครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาธรรมสถิต ธรรมทิโต เป็นประธานสงฆ์ และได้รับเกียรติจากกัลยาณมิตรวัฒนาภูมิสิทธิ์ และกัลยาณมิตรวสินพัฒน์ไพศาลกฤตวัฒน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรสุวรรณา จันทวีสมบูรณ์ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้น้อมนำไทยธรรม ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโภชนียกถา พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่ ในพิธีตักบาตรพระใหม่ร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นคณะสงฆ์และพระธรรมทายาทได้แปรแถวรับบาตรจากคณะเจ้าภาพผู้สนับสนุนโครงการบวชรวมทั้งโยมพ่อโยมแม่และสาธุชนที่ตั้งใจเตรียมวัตถุทานมาสร้างมหาทานบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญซึ่งการตักบาตรพระใหม่เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมาแต่โบราณเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลและเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป เพราะพระสงฆ์เป็นผู้สืบทอดพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นการตักบาตรพระใหม่จึงเป็นประเพณีที่ดีงามและเป็นโอกาสอันดีในการสร้างบุญสร้างกุศลและสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป
วันนี้ก็มาได้ร่วมงานตักบาตรพระใหม่ครับ ซึ่งเป็น พระลูกชายก็ได้มาบวชโครงการนี้ด้วย โครงการพระบวชเข้าพรรษาเป็นดำริของหลวงพ่อธรรมชโย กับผมก็สนับสนุนทุกโครงการตลอดมา และวันนี้ ได้มาเป็นประธานกล่าว ถวายพระทหาร เพราะว่าลูกชายได้มาบวชเป็นพระครั้งแรกครับ ก็ปลื้มปิติมากเลยครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายนะครับ ผมคิดว่าต้องได้มาบวชสักครั้งหนึ่งนะครับ เข้าพรรษา เพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่ แล้วพ่อแม่ก็จะได้นำหมู่ญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญด้วย นี่เป็นความรู้สึกที่พูดแล้วก็ปลื้มปิติจริงๆขนลุกมาก เพราะว่า ปู่กับย่าของพระลูกชายเนี่ยก็ยังไม่เคยเข้ามาวัดเลย และพอรู้ว่าหลานบวชพระก็มาประจำเลยครับ มาแล้วก็ อิ่มในบุญ วันนี้ก็นำภัตตาหารมาถวายก็ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองออกมาทำกัน มีความรู้สึกว่า มีความสุขครับ แล้วก็ปลื้มมากที่พระลูกชายได้มาบวชโครงการนี้ ก็อยากจะเชิญชวนชายแมนๆทั่วประเทศนะครับ ถ้ามีโครงการบวชเข้าพรรษาก็อยากให้มาบวชกันนะครับ
วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ร่วมมอบข้าวสารอาหารแห้ง ผ่านศูนย์รับบริจาคจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ณ ศูนย์รับบริจาคสิ่งของจังหวัดปทุมธานี นายสมคิดจันทมฤก ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สศิธรจันทมฤก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี ให้เกียรติร่วมรับมอบถุงยางชีพ ตลอดทั้งวันมีคณะสงฆ์ องค์กรภาครัฐภาคเอกชน บริษัทห้างร้าน และคณะบุคคลต่างๆ รวมใจไทยเป็นหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ จากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในโอกาสนี้ พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระมหานพพรปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และนายองค์อาจนธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เป็นผู้แทนในการส่งมอบถุงยางชีพ ซึ่งประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นจำนวน สามร้อย ชุด พร้อมกันนี้ยังได้ส่งมอบอาหารกลางวันและขนม ส่งแรงใจ แก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ศูนย์รับบริจาคสิ่งของจังหวัดปทุมธานี เพื่อช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วย
ในเดือนกรกฎาคมนี้นับว่าประเทศไทยได้เผชิญวิกฤตหลายด้าน ทั้งในเรื่องของอุทกภัยทางภาคเหนือ ทั้งจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ และตอนนี้อยู่ที่จังหวัดพะเยา รวมถึงณปัจจุบันเรายังมีสถานการณ์การกระทบกระทั่งกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์ และจังหวัดตราดในบางส่วน ในส่วนของวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย โดยพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้สั่งการให้ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ ได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งที่ได้จากศรัทธาของสาธุชน รวบรวมกันมาจัดทำเป็นถุงยังชีพ เพื่อที่จะมอบเป็นกำลังอกกำลังใจ และเป็นเรี่ยวแรงให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในจังหวัดต่างๆ ได้เปิดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อที่จะให้ประชาชนได้อพยพหลบภัย และได้ใช้ข้าวสารอาหารแห้งเหล่านี้ เป็นต้นทุนในการดำรงชีวิตในช่วงที่ไม่สามารถจะประกอบอาชีพได้ สำหรับวัดพระธรรมกายนั้น ปัจจุบันนี้เราได้นำข้าวสารอาหารแห้งออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งในภาคเหนือที่ประสบอุทกภัยแล้วประมาณ สามพัน ชุด และในครั้งนี้ที่ได้นำมาสมทบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีที่ศาลารักปทุมแห่งนี้ ก็ด้วยมุ่งหวังว่าจะเป็นการแสดงน้ำใจของคณะสงฆ์ให้เห็นว่าคณะสงฆ์กับประชาชนล้วนแล้วแต่เกื้อกูลกัน เหมือนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า อัฏฐหิตายะสุขายะ คือเพื่อประโยชน์เกื้อกูลทั้งต่อตนเองและต่อประชาชนชาวโลก เพราะว่าคณะสงฆ์อยู่ได้ด้วยประชาชน และประชาชนเองก็ฝากหัวจิตหัวใจไว้ที่คณะสงฆ์เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงใช้โอกาสนี้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความดี และฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของวัดพระธรรมกาย ก็ขอแจ้งข่าวไปยังท่านสาธุชนทั้งหลายว่า ท่านใดที่เห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในขณะนี้ อยากจะนำข้าวสารสิ่งของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคที่จำเป็นมาร่วมบริจาคเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน ก็สามารถจะนำมาบริจาคได้ที่ ศาลามหาทานบารมีครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีหรือส่งมาทางบริษัทขนส่งต่างๆมาถึงวัดพระธรรมกายหรือบริจาคผ่านบัญชีธนาคารวัดพระธรรมกายโดยธนาคารกรุงไทยได้ตรงที่อยู่ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เจริญพร
นอกจากนี้นะครับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายยังได้ส่งมอบอาหารปรุงสุกใหม่นะครับพร้อมกับขนมมาให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ณ ศูนย์รวบรวมสิ่งของบริจาคของจังหวัดปทุมธานีที่อาคารศาลารักปทุมศาลากลางจังหวัดปทุมธานีแห่งนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ในขณะเดียวกันก็จะได้ส่งแรงใจนี้นะครับไปถึงผู้ที่ประสบภัยหรือว่ามีผลกระทบนะครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็นำมาสู่ความสงบร่มเย็นแล้วก็จะได้อยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาสังคมประเทศชาติและพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกันครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ร่วมกับสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก จัดค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชน หรือ Smart Young Leader Camp ระดับชั้นประถมตอนปลายถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยครั้งนี้มีนักเรียนจากโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดีวีสตาร์และโครงการอาสาสมัครจัดภัตตาหาร พร้อมทั้งคณะครู ผู้บริหารเข้าร่วมจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ซึ่งทุกคนได้ร่วมกัน สวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมทั้งได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการ ละลายพฤติกรรมก่อนที่จะได้ปฐมนิเทศ และแบ่งกลุ่มเพื่อ Walk Rally ได้เติมความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม ด้วยการฟังธรรมะจากพระอาจารย์ จากศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย และสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก ในหัวข้อต่างๆ ได้แก่ สูตรสำเร็จในการใช้ชีวิต The Key of Success in Your Life โดยพระเอกพลสุขปาโล ปลุกขุมพลังความคิดให้เติบโต โดยพระชัชวาลทิตะมังคโล ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ความจริงของชีวิตในยุค Next Step โดยพระอิสรา อิสโร และหัวข้อ อยู่โรงเรียนให้สุขใจ อยู่โซเชียลให้ปลอดภัย โดยพระพสิทธิ์วิสุทธาจาโร นอกจากนี้ยังมีวิทยากรมาให้ความรู้ ซึ่งเป็นอดีตรุ่นพี่ที่ร่วมกิจกรรมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยได้แก่คุณครู พิคเนต ขวกเขียว พี่ supervisor หัวหน้าจัดสอบโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า มาให้ความรู้เรื่อง Mindful Success สมาธิ ธรรมะ เรียนดีมีอนาคต และคุณสสิประภาณหนองคาย อดีตเด็กดีวีสตาร์ ปัจจุบันเป็นพยาบาลวิชาชีพ โรงพยาบาลนาด้วงจังหวัดเลย มาให้ความรู้เรื่องธรรมสร้างความสำเร็จ ซึ่งจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ บางส่วนของความประทับใจหลังจบค่าย ได้กล่าวว่า ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้เรียนรู้ธรรมะ ได้รู้เรื่องบาป สวรรค์ ที่สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป นักวิศวกรโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชาวอิสราเอล ได้เดินทางมาฝึกสมาธิที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน คุณอิเกอร์ สเมอร์นอฟ นักวิศวกรโปรแกรมคอมพิวเตอร์ชาวอิสราเอล ที่เคยแบกรับความเครียดจากโลกการทำงานอันเร่งรีบ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ค้นพบพื้นที่เงียบสงบที่ไม่ต้องใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ด ซึ่งเขาได้รู้จักกับศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย จากการชักชวนของเพื่อนให้มาทดลองนั่งสมาธิในกิจกรรม Drop in Meditation การนั่งสมาธิระยะสั้นหนึ่งชั่วโมง ที่จัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ลองสัมผัสการฝึกสมาธิขั้นต้น จากครั้งแรกที่เราได้พบกับเขามาพร้อมกับใบหน้าที่เคร่งเครียดจากการทำงานที่เต็มไปด้วยความกดดัน แต่หลังจากนั่งสมาธิในวันนั้น คุณอิกเกอร์สเมอร์นอฟได้บอกว่า รู้สึกดีอย่างประหลาด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางภายในครั้งใหม่ของเขา หลังจากนั้นเขาตัดสินใจเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมแบบ เจ็ด วัน หลังจากจบโครงการเขายังได้ชักชวนเพื่อนๆ มานั่งสมาธิที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติป่าอีกด้วย โดยคุณอิเกอร์สเมอร์นอฟได้เล่าว่า ตั้งแต่ได้เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมในเดือนธันวาคม สมาธิก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน ซึ่งส่วนตัวได้นั่งสมาธิทุกวัน ไม่เคยขาดเลยแม้แต่วันเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบมาก คือการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เพราะสัมผัสได้ถึงพลังงานบริสุทธิ์ที่ส่งตรงถึงกลางกาย
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมอัญเชิญรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประดิษฐานเป็นการถาวร ณ มหาวิหารแก้ว พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกา พิธีอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร จากศาลากลางจังหวัดเลย ผ่านใจกลางเมือง สิ้นสุดณลานพญานาค กันหาโคตมะ รวมระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ภาคบ่าย เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป พิธีวางแผ่นจารึกมงคลนาม และพิธีประดิษฐานรูปเหมือนหลวงปู่ ณ มหาวิหารแก้ว พระมงคลเทพมุนี ศูนย์แก้วเมืองเลย จังหวัดเลย โอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ เพราะฌานสุขเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขที่ละเอียด ประณีต จนสุดสายกลาง สอบถามรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพุทธบาหลีประเทศอินโดนีเซียได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมสำหรับชาวอินโดนีเซียเชื้อสายจีน สำหรับกิจกรรมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณโรงแรมในเอกราโฮเทลเร็กโทบาแอนด์รีสอร์ทท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของทะเลสาบโทบา เมืองเมดานประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งกิจกรรมดำเนินไปอย่างสบายๆ เปี่ยมด้วยพลังบวกและความสุข จากการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณค่า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำบุญถวายสังฆทาน จุดโคมประทีป สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิอย่างสงบนิ่ง หนึ่งในช่วงเวลาอันน่าประทับใจคือกิจกรรมปล่อยปลาจากเรือกลางทะเลสาบ เพื่อแสดงถึงความเมตตาและเจตนาแห่งการปลดปล่อย รวมถึงการฟังบรรยายธรรม และกิจกรรมพัฒนาจิตใจที่ช่วยเปิดใจผู้ร่วมกิจกรรม ให้สัมผัสถึงความสงบจากภายใน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างประทับใจในบรรยากาศธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยสายน้ำและขุนเขา และกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า กิจกรรมนี้ช่วยเติมเต็มพลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ และมอบประสบการณ์ทางธรรมที่ลึกซึ้ง ยากจะลืมเลือน ส่วนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายลอนดอน สหราชอาณาจักร ได้รับกิจนิมนต์เพื่อจัดปฏิบัติธรรม ณ ร้านไทยมัสซาจแอนด์สปา ใจกลางเมืองลูตัน คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายลอนดอนพร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางไปยังร้านไทยแมสซาจแอนด์สปาใจกลางเมืองลูตันสหราชอาณาจักรเพื่อจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมและเจริญสติในบรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองท่ามกลางเสียงตอบรับจากชาวท้องถิ่นที่มาร่วมงานกว่า ยี่สิบ ท่าน ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนตั้งแต่กรกฎาคมปีที่ผ่านมา โดยได้รับการสนับสนุนจากคุณนรกมลและคุณเดวิดแม็กกี้ พร้อมด้วยทีมงานจากร้านไทยมัสซาจที่เปิดพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นโอเอซิสแห่งความสงบใจท่ามกลางเมืองใหญ่ โดยในช่วงทำสมาธิเต็มไปด้วยความสงบเงียบ หลายคนเผยว่ารู้สึกผ่อนคลายจนลืมเวลา และบางท่านถึงกับน้ำตาคลอด้วยความปลื้มปิติ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เมตตาแสดงธรรมเรื่องความสุขจากสมาธิเหนือกว่าความสุขจากวัตถุใดๆ ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้หลายท่านอยากกลับไปฝึกสมาธิต่อที่บ้านอีกด้วย ทางด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งจุดประทีปรวมใจเพื่อสันติสุขภายในณชายหาดเบลมอนต์ แผนกเผยแผ่ชาวท้องถิ่นของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมและจุดประทีปรวมใจเพื่อสันติสุขภายในณชายหาดเบลมอนต์โดยมีคุณคริสติน่าคิงซึ่งเป็นคนในพื้นที่และเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมนี้ โดยในครั้งนี้มีผู้สนใจลงทะเบียนร่วมกิจกรรมและผู้สัญจรไปมาที่สนใจเรื่องการฝึกสมาธิเมื่อได้พบเห็นก็ได้เข้ามาสอบถามข้อมูลและขอเข้าร่วมกิจกรรมด้วย โดยก่อนเริ่มกิจกรรมคุณร็อกซี่ไกรเลียโนพิธีกรประจำงานได้กล่าวต้อนรับและนำทุกคนเล่นโยคะเพื่อปรับร่างกายให้สบายและปรับใจให้พร้อมก่อนที่จะได้นั่งสมาธิ พร้อมกันนี้พระนิโคลัสฐานิสโรก็ได้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้นเพื่อให้คนใหม่ที่มาร่วมกิจกรรมเป็นครั้งแรก ได้เข้าใจหลักการที่ถูกต้องเกี่ยวกับการนั่งสมาธิทั้งยังได้อธิบายถึงการนำใจ มาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จากนั้นได้นำปฏิบัติสมาธิเป็นเวลา สามสิบ นาทีพร้อมทั้งนำแผ่เมตตา ซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างได้พบประสบการณ์ภายในอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน บางท่านมีความรู้สึกเหมือนมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเกิดความสงบเงียบเย็นจากภายใน นอกจากนี้ทุกคนต่างมีความสุขที่ได้มานั่งสมาธิในครั้งนี้ และอยากที่จะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีก เพราะเห็นประโยชน์จากการนั่งสมาธิที่ทำให้จิตใจสงบ ลดความกังวล ทำให้มีสติอยู่กับปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น โดยทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้จัดปฏิบัติธรรมสำหรับชาวท้องถิ่นภาคภาษาอังกฤษ ทั้งในและนอกสถานที่มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสุขที่เกิดขึ้นจากภายใน อันเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพที่แท้จริงของชาวโลก และมีเป้าหมายที่จะสร้างเครือข่ายให้มีกิจกรรมนั่งสมาธิ ตามพื้นที่สาธารณะในเมืองลอสแองเจลิส เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น คุณผู้ชมคะ และในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เราไปรับชมกันนะคะว่ามีที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดแพร่ อันดับที่สอง จังหวัดหนองคาย อันดับที่สาม จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ห้า จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่หก จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่เจ็ด จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่แปด จังหวัดสกลนคร อันดับที่เก้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอันดับที่สิบ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบสาม อันดับที่สอง นครหลวง หก อันดับที่สาม นครหลวง ห้า อันดับที่สี่ นครหลวง เก้า อันดับที่ห้า นครหลวง หนึ่ง อันดับที่หก นครหลวง สิบหก อันดับที่เจ็ด แก้วภูธร หนึ่ง อันดับที่แปด นครหลวง สิบ อันดับที่เก้า นครหลวง สิบสอง อันดับที่สิบ นครหลวง สิบเอ็ด ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสามารถบริจาคได้ค่ะ ที่ศาลามหาทานบารมี วัดพระธรรมกาย อาคารครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี หรือสามารถส่งเครื่องอุปโภคบริโภค ผ่านระบบขนส่งต่างๆ มาได้ที่วัดพระธรรมกาย และยังสามารถร่วมบุญนะคะ ผ่านทางธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หนึ่งห้าสอง หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แปด เจ็ด วัดพระธรรมกาย ซึ่งเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ร่วมใจกัน สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรม พระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด จบค่ะ สวดแล้วส่งยอดสวดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ for better world dot com และขอเชิญชวนชายไทยค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษา ณ วัดท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายพระเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ อีกทั้งยังเป็นการฟื้นฟู ประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ และขอเชิญชวนนะคะ ลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลกค่ะ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคณากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปดหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ ศูนย์แปดศูนย์ หกแปดสี่เก้า ห้าหกเก้าสอง นะคะ แล้วก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้ค่ะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อาปูรติทีโรปุญญสะ โถกังอาจินัง คนฉลาดสร้างบุญทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบุญ สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ